ขอบคุณนะคะสำหรับนักลงทุนที่ได้แจ้งข้อมูลทีวิวนั้นนะคะ ผลิตจากนำเข้าข้าวสาลีจากออสเตรเลียนะคะแล้วมาสีเองบดเป็นแป้งสาลีขายไม่ใช่เป็นแป้งมันนะขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ <laughs> จำผิดตัวแล้วล่ะอ่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับม่อนครับ
ค่ะค่ะก็ตลาดเนี่ยก็เป็นแบบตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะต่อไปนะคะยังไม่เป็นประเทศอื่นนะ
ยังเป็น ใช่ยังเป็นเรา
บวกบวกลบลบเขียวเขียวกัน
ใช่เช้ากลางวันเย็นก็เท่ากัน
ใช่ใช่
ก็จะเห็นว่าสลับตัวไปสลับตัวมานะครับ
อ่า
เป็นที่ลงหนักๆก็จะเป็นปูนใหญ่นะครับกลุ่มน้ำมันกลุ่มปิโตรเคมีลงนะฮะ
ใช่ อืม
นะครับก็ ถ้ามันประกาศผลการดำเนินงานเมื่อไหร่มันก็ถือว่าการลงก็สิ้นสุดนะ
ค่ะ
ครับแต่ได้ไม่ประกาศมันก็ยังคาดการณ์ว่าลงก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืม แต่ว่า
ส่วนกลุ่มธนาคารก็คาดว่าแบงก์กรุงเทพกับแบงก์กสิกรนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นประกาศผลงานดีประกาศมาก็จบเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะครับเป็นแบบนี้นะ
อืมอืม
เซ็ตก็ยังไม่ไปไหนนะ
ค่ะ
ตลาดแบบนี้ก็จะต้องเจอปัจจัยก็จะขึ้นก็ต้องมีเงินเข้ามานะ แต่ถ้าลงเนี่ยต้องมีปัจจัยแบบลบๆร้ายๆนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการดำเนินงานนะ
อืม ค่ะ
หรือว่าจะมีบริษัทขนาดใหญ่ที่เซอร์ไพรส์อย่างคาดการณ์ว่า KBank กำไรดีนะปรากฏว่าออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะมีโอกาสวูบได้นะ
อืม
พูดไปช่างวันเรียนแล้วมันก็น่าเบื่อนะครับ
ใช่พูดเรื่องอะไรดีนะ
มันก็เบื่อนะไม่รู้จะพูดอะไร นะครับพูดไปก็ซ้ำไปซ้ำมาจะเชียร์จะแนะนำให้ลูกค้าซื้อหุ้นนะครับ
อืม
ก็ซื้อไปก็ติดนะฮะ
ขายสิพี่
มันไม่มีเทรนด์ขายที่เราแนะนำอยู่แล้วนะครับใครพอใจขายเนี่ยแนะนำเลยนะ
แต่มันยังขาดทุนอยู่
ตัวที่ขึ้นอยู่อยากจะขายก็ขายไปนะครับ
ค่ะ
ขายปรับพอร์ตใหม่นะฮะปรับพอร์ตใหม่ดีกว่านะครับ
อืม
ก็คาดว่าจะมีการประเมินกำไรของ ตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยกันใหม่นะฮะใน
ค่ะ
นะครับเราจะมีการลดลงว่ากำไรที่คาดว่าจะโต จากต้นปีนะครับก็คงจะมีการโตลดลงอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ภาพก็จะไม่ค่อย ก็ไม่ถึงกับร้ายนะ ก็เป็นทรงทางลงนะ
อืม ค่ะ
ครับซึมลงไปมากกว่า
ส่ง ส่งทางลงใช่ไหมคะ ทรงนี้ก็มาหลาย หลายนานละหลายครั้ง ระยะเวลา
เหนียวมากเลย ทรงนี้นี่เหนียวมากนะต้องบอกว่า ตั้งแต่วันที่26 มกราคมนะต้นปีมาเลยนะ รับแน่นจริงๆ
อ๋อ
1,530 เนี่ย
อ๋อรับแน่น 1,530 นะคะ
รับแน่นจริงๆไม่ยอม
ทรงตลาดนะคะอืม
ภาพจริงๆแล้วก็คือจิตวิทยายังดีอยู่เพราะดาวโจนส์ยังขึ้นอยู่นะฮะ ถ้าสังเกตทุกครั้งที่ตลาดเราจะพังลงไปเนี่ยมันต้องไปเกิดจากอเมริกาแหละมันพังนะฮะแล้วเราก็ชอบพังลง ตอนนี้อเมริกาก็ยังขึ้นอยู่นะของเรามันก็ยังไม่ลงหรอกนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
ในรายละเอียดก็จะมีช่วงนี้แหละถ้าผลการงานออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็จะมีการ
ค่ะ
ลงได้นะครับซึ่งเราก็คาดว่านี่แหละในสัปดาห์นี้มันอาจจะลงได้สัก สัปดาห์ละ6จุดสัปดาห์นี้อาจจะ10จุดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
10จุดนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อ่าใช่ใช่
1,560
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือหุ้นที่มันลงมามันน่าซื้อนะครับ
อืม
จะเป็นปตท.สผ.ที่80นะครับ หรือว่าปตท.แถว373 364อะไรเงี้ย364อะไรก็น่าซื้อนะ
อ๋อใช่
ต้องให้ลงไป363 364ก็น่า
363ใช่ไหมคะ
ใช่น่าซื้อไปเล่นดีกว่า
อืม
อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้ามันนิ่งๆแบบนี้มันก็อย่าไปยุ่งกับมัน
อ๋อฮะ
หรือหุ้นเล็กหุ้นน้อยก็นะบางทีก็เก็บของก็มาเล่นวันเดียวเลิกเลย
เออใครมากระชากลากถูสิลงสลิงไม่สนใจละไปเหอะใครจะไปด้วยก็ไปไป
อย่าไป
เราไม่ไป
ไป
<laughs> เข้าใจนะ
ดีก็ยืนเก็บออกค่าแล้วก็เล่นแท่งเดียวแล้วก็เลิกละ
ค่ะ
จบละวันเดียวขายอะไรเงี้ยนะ
ไม่เอาเราจะมากระชากให้หัวใจเราพองตามไม่เชื่อแล้ว ค่ะ
ส่วน indicator ก็ยังบอกว่ายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
อืม
ของ SET Index รวมไปต่อไปถึง TFEX ก็เหมือนกันนะครับ TFEX ก็บอกว่า
ค่ะ
ยังปรับฐานอยู่นะครับ การปรับฐานรอบนี้ก็โอกาสที่จะลงไป 980 ก็มีนะฮะในทำนองนี้นะครับ
อืม
ก็กลยุทธ์ก็ขึ้นมาก็เด้งไปก็ ไม่เกิน 990 ก็ short นะครับแล้วก็ลงมาก็ปิดไปในวันก็พอได้ตังค์ใช้นะ
ค่ะ
แต่มันแคบมากนะฮะ
อืมมันแคบเนาะ
ก็ต้องทำนะถ้าหลุด 980 นั่นแหละถึงจะมีเรื่อง
ค่ะอืม
นะครับส่วนทองคำก็ลงมาอยู่กรอบล่างกรอบล่างก็กรอบตรงนี้ 1,200 ที่ผมพูดบ่อยๆเอาพอดีเป๊ะไม่ได้หรอกนะต้องดูนะครับจังหวะสัญญาณเข้าทำนะฮะ ต้องชัวร์นะจะชัวร์ก็ถ้าตรงนี้ก็ 1,215 นะครับ ถ้าไม่หลุด 1,205 ลงไปเนี่ยก็ต้องดูลองที่ 1,215 นะครับ แต่ถ้ามันหลุดลงไปมันโอกาสลงไปได้อีก เพราะนั้นจังหวะเข้าลองก็ดูนะ
อืม
ให้มันมีแท่งเขียวขึ้นมาแท่งหนึ่งก่อนนะ
รอ
สัญญาณทองคำก็ยังก้ำกึ่งนะสุดไม่สุดสุดไม่สุดก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะ
อืม
ไม่ถึง indicator นะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มลงได้อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่ก็อยู่ใน ถ้าสรุปไม่ง่ายว่าใครเราอยู่ในโซน 1,210 เนี่ย ถ้าซื้อทองคำแท่งโอกาสขาดทุนไม่มีนะ
อืม
ในระยะเวลาเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยนะครับก็มีโอกาส
ค่ะ
แต่ถ้าจะเป็น Gold Future เนี่ยก็ต้องใช้ระบบเข้าไปจ้องไว้นะฮะ
ค่ะ
future long แล้วต้องขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับ
อืมเพราะไปถือไม่ได้เนาะอืม
ใช่
ค่ะตอนนั้นเป็นข้อมูลโดยตลาดตอนนี้ จังหวะดีๆตอนนี้ไปอยู่ที่ตลาดทองคำใช่ไหมคะ
ทองคำเนี่ยมันเล่นรอบเนี่ยถ้าเดือนสองเดือนมันก็ได้100 เหรียญนะ100 เหรียญนี่ถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
100 เหรียญถ้าพูดถึงว่าเราก็1,000 บาทนะ1,000 บาทสัญญา5 สัญญาก็50,000นะ คือกำไรก็คือลง50,000ได้50,000นะได้เยอะนะ
ค่ะ โอ้โฮ
100 เหรียญได้เท่าตัวนะเราต้องแบบ แต่ทองคำมันก็ต้องเล่นแบบเล่นยาวนะเพราะว่ามันเทรดทั้งคืนไม่ได้นะ
ค่ะ อืมใช่ๆ
มันไม่ได้เหวี่ยงคือเลเวอเรจมันแค่10 เท่านะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเล่นแบบยาวได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่เหมือน Forex มัน200 เท่าเนี่ยมันทีมันเล่น15 นาทีก็จบได้แล้วนะก็ได้กำไรเท่าทองคำ100 เหรียญแล้ว
อืมๆค่ะ
นะ
อ่ะคนที่อยู่
ก็ต้อง
เฟซบุ๊ก4+1ก็อย่าลืมนะ Forex เล่นสกุลไหนแจ้งกันไปแล้วนะ ที่ตามอยู่ใน Facebook นะคะ4+1ค่ะอ่ะ
ไปดูเดี๋ยวมีอะไรถามมาแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้นะ
ได้ได้ค่ะ
ก็มีถามมาเห็นคำถามแล้วล่ะนะ
อืมๆจะได้
แต่จะบอกวิธีให้ว่าเรารู้ได้ไงว่าตัวไหนไม่สวิงอะไรเงี้ยนะ
อ๋อใช่
แต่มันไม่ต้องไปสแกนนะ
ๆค่ะค่ะค่ะ
เพราะสกุลของโลกมันมีแค่6 สกุลเอง
อืมนะ
มันมีแค่6 สกุลคุณไม่ต้องไปสแกนหรอก
อา
คุณก็ตั้งไว้คุณก็เห็นแล้วนะว่าอยู่สแกนทำไม
อ๋อ
มันง่ายๆ
ค่ะ ไปตลาดที่หากินได้นะสำหรับชาว TFEX นะคะค่ะ
ก็เทรดไปก็ต้องเลี้ยงชีพไปนะเลี้ยงชีพได้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า
อ่ะ อืม
ถ้าไปอยู่กับตราสารเดียวนะบางทีมันก็ไปไม่เป็นนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะมี ถ้ามีน้ำมันด้วยก็โอเคนะ
ค่ะค่ะ
แต่น้ำมันกับทองคำมันก็เหมือนกันแหละนะฮะเลเวลเลทเท่ากันนะฮะไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ
มันจะมีเรื่องของการส่งมอบทองคำไม่มีการส่งมอบ
อืม
น้ำมันเนี่ยมันต้องมีความรู้เพิ่มอีกนิดนึงเรื่องของ ช่วงที่เขาส่งมอบเนี่ยเขาจะเรียกมาจิ้นเพิ่มนะ
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่
แรง
ต้องแล้วบางทีใกล้ๆเราก็เล่นได้เฉพาะขา long ขาเดียวขา short ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน
อืมใช่ใช่
นะครับเราไม่มีน้ำมันไปส่งมอบเพราะแต่มันไม่ได้เคลียร์เหมือนทองคำนะทองคำมันเคลียร์เป็นเงินสดหมดแหละนะฮะ
ค่ะ อืมทองคำจะ
ก็มีส่วนลดเพิ่มนิดหน่อยก็เทรดได้หมดนะฮะ
อืม
ที่ผิดพลาดกันส่วนใหญ่ก็คือ มักจะ เล่น overtrade เรียก overtrade สองก็คือว่า
ค่ะ ได้ 10ลง10อะไรเงี้ย
เล่น overtrade คือไม่ดูหน้าตักอันที่สองก็คือว่าไม่รู้ครับว่าเลเวลเลทคืออะไรนะฮะ
เจอ ค่ะค่ะ
เราก็จะใส่ไปเต็มเต็มเต็ม max ฮะเล่นเต็ม max ไม่มีสิทธิชนะหรอกนะฮะ
อืม ค่ะ
สองก็คือไม่รู้วิธีเล่นนะครับ
อืม
ผมถามว่าตราสารที่มันเทรด24 ชั่วโมงคุณจะไปเทรด24 ชั่วโมงได้ยังไงก็คุณต้องนอนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับอะไรที่มันก็ต้องหาอะไรที่มันไวมากๆแล้วก็เทรดแค่ครึ่งชั่วโมงในวันหนึ่งเนี่ยก็จบแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าได้เงินไปใช้มันก็สะสมแต้มไปได้เรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
สวิงเมื่อไหร่นะมันก็จะมีรายละเอียดต่อนะว่ามันต้องดูอะไรนะฮะ
อืม
มันคงไม่ใช่ดูกราฟอย่างเดียวนะฮะเพราะพวกนี้พอสั้นมากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเล่นตามกระแสข่าวนะฮะ
ค่ะ ค่ะอารมณ์เข้ามาเกี่ยว
นะครับแต่เราก็ต้องดูเทคนิคเข้าไปจับอีกทีหนึ่งนะ
อืม
สมมติว่าเรารู้ว่ามีอะไรเกิดกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เข้าไปจ้องละแล้วแต่เราจ้องเทคนิคนะแต่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับทำให้เยนอ่อนหรือแข็งนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราก็จ้องได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวมันมาเราก็ซัดเลย นะครับ
อืมค่ะ อา
เหมือนที่เมื่อวันศุกร์ผมบอกว่า nonfarm payroll นะ
ค่ะ
ดูดีนะวันศุกร์เนี่ยทองจะแกว่งแรงนะครับ
ค่ะ
คือผมเคยบอกบ่อยๆว่าถ้ามันจะลงเนี่ยมันจะวิ่งเบี่ยงขึ้นก่อนถ้ามันจะขึ้นจะเหวี่ยงลงก่อนนะฮะเพราะวันศุกร์จะเห็นทองมันเหวี่ยงขึ้นก่อนนะครับ มันเหวี่ยงขึ้นไป1228แล้วมันก็วิ่งดิ่งลงล่างเลยนะฮะ
อืม
เพราะนั้นมันต้องอยู่หน้างานเลยนะ
ค่ะ อืม ได้ได้ค่ะพี่นิพนธ์ช่วงนี้ก็คงไม่มีอะไรนะคะก็รอจังหวะ
ก็
สัญญาณนะคะ ทางด้านเทคนิค
ใช่หาความรู้ฝึกปรือฝีมือไปนะฮะเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่าออกไปหางานทำไม่มีหรอกนะฮะต่อไปงานจะไม่มีนะ ต้องบอกเลยใครเดินมาสายนี้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เราอาจจะพลาดไปเพราะเรายังมีความรู้ประสบการณ์ไม่พอนะครับอย่าถอยนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าต่อไปในโลกนี้ไม่มีงานทำเครื่องจักรกลมันจะมาทำงานแทนเราหมดนะฮะ
เฮ้ยตาย
แล้วเรามาถูกทางแล้วล่ะนะครับ
อืมๆได้ได้
คืออย่าถอยอย่ายอมแพ้คนที่อยู่ในตลาดทั้งหมดนะฮะต่อไปทั้งโลกมันจะเป็นตลาดให้เราเทรดแบบนี้ทั้งโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
จะมีเงินสกุลแปลกๆมาให้เราเล่นเหมือนบิตคอยน์อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
เต็มไปหมดเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์นะครับไม่ใช่ความโลภความกลัวเข้าไป เกี่ยวข้องนะฮะและเป็นระบบของเราเองนะฮะ เทรดอะไรก็เทรดได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อา ได้ได้ค่ะพี่นิพนธ์อ่ะสำหรับท่านที่สนใจเรื่องราว TFEX นั่นเอง4วันบวกอีก1วันนะคะก็เริ่มในปลายเดือนกรกฎาคมที่คุณนิพนธ์พูดถึงนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการจับจังหวะทางด้านกลยุทธ์เทคนิคต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเรามีความรู้และก็ความเข้าใจก็ทำให้เราเทรดในเรื่องราวของทุกตลาดได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะ ใกล้แล้วนะนักทุนหลายท่านที่ฟังรายการนะคะจับทางทางด้านกลยุทธ์เทคนิคนั่นเองนะคะก็ สอบถามกันที่เบอร์ 086 490 2823 ช่วงตลาดวายๆตลาดเงียบๆแบบนี้ก็จะเติมเต็มข้อมูลได้อย่าง เป็นประโยชน์จริงๆนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปคุยนะคะกับทางด้านคุณ